FriendsCraft Official
ไปหลานรักตื่นได้แล้วหลาน
โอ้ยทำไมลุงต้องปลุกผมทุกเรื่องเลยเนี่ยลุงมีเรื่องอะไรครับวันนี้
แหมมาดูดิออกมาเร็วนะลุงมีอะไรให้ดูนะนี่ออกมา
อะไรลุง
นี่ดูดินี่บ้านหลังไม่เริ่มเลยฝนตกด้วยอ่ะไอ้ลุงท่องคาถาไปเลยนะฮาร์ด อันชิว
เฮ้ยลุงเฮ้ยฝนจะตกได้ไงเนี่ยลุง
อ่ะลุงไม่รู้อ่ะนะอ่ะเอาเป็นว่าตามมานี่เดี๋ยวลุงพาไปดูอะไรนี่นะเห็นไหมบ้านโคตรยาวเลย
เฮ้ยลุงนี่ใครมาสร้างไว้เนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวนะเพิ่งมาเมื่อวานเองนะนะตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ขวามือลุงได้เมื่อกี้
เฮ้ยลุงแล้วทำไงลุงผมอยากไปดูอ่ะ
อ่ะไป ดูกันเดี๋ยวไป
ลุงมันเหมือนแบบโหบ้านอย่างใหญ่อะลุง
ใช่แล้วนะโคตรสูงเลยนะมีคนอยู่ใครอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นไหมน่ะ
เอ้ยผมมองเกือบไม่เห็นลุงเฮ้ยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยที่นี่คืออะไรเหรอครับเนี่ย
อ่ะคืออะไรไอ้หนู
ที่นี่คือ dungeon ครับ
เฮ้ย
ทุก
dungeon ดินเหรอเนี่ย
ใช
อะไรวะใครดันอะไรวะ
่
อ๋อลุง dungeon
dungeon
มันคล้ายๆแบบว่าเหมือนพวกแบบว่าพิชิตแล้วจะได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้ลุงแบบว่าเป็น dungeon แบบพวกบอสอะไรเงี้ย
อ๋อลุงเคยดูการ์ตูนนะใช่ใช่รู้จักแล้วไงต่อไปหนู
เออนายก็เข้าใจง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้โง่เลย
เอา
ไอเด็กนี่มันด่าเราโง่ไว้
ก็คือนะ
เอาเป็นว่าถ้าสมมติ เราถ้าสมมติถ้าเราพิชิตที่นี่ได้เราได้เงินไหม
ก็คือนะ
ได้ไหม
ได้สิ มีของตอบแทนให้ได้อยู่แล้วนะ
โอ้ย อย่างชอบไปพร้อมยังแซมมี่
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะมีพวกกับดักด้วยล่ะ
เฮ้ยลุงใจเย็นลุง ลุงออกมา
ฉันเตือนไว้ก่อนล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะเจ้าหนู
มันขำอะไรของมันไว้หนูนี่ ไอ้เงียบไว้
ไปลุงไปเข้าไปดูกันดีกว่า
ไป
เจอกันครับบ๊ายบาย
ไอ้เจ็บ
ครับ
แล้วไปต่อแซมมี่ไปไงต่อวะฮะ
ลุงผมนำเองดีกว่าลุง กูต้องอาไม่ใช่เหรอเอาใหม่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไอ้โง่เอ้ยระวังนะเจ็บจะตายเห็นไหม
ลุงค่อยๆเดินลุง
ลุงค่อยๆอยู่
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
จะด้วยลุงติดไฟ
ลุงรีบไปลุงรีบไปโอ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
กล่องอะไรวะเนี่ย
ไหนลุงเฮ้ย เฮ้ยลุง ลุง ทอง
เรารวยแล้วแซมมี่เรามีทองหนึ่งก้อนแล้วแต่ทองมูลค่ามันของเท่าไหร่วะเนี่ยก้อนเล็กมากๆเลยนะรู้ว่าน่าจะถูกนะ
ไม่รู้ลุงแต่ว่าทองทุกอย่างมีค่าลุงถึงเราจะเป็นคนจนเราก็ต้องถึงเราจะไม่จนหรือเราจนเนี่ยเราต้องเห็นคุณค่าของเงินลุง
ไอ้พูดถูกเอาไปเลย5 บาท
นะลุงตามมาลุง เฮ้ยลุงที่นี่มันดูแบบเป็นดินนะลุงนะ
แน่นอนเลยฮะมันเป็นดินนะมันคงเป็นทรายมั้งนะ
ห้องเชือดลุง
ฮะตัวอะไรวะเนี่ย
ลุง เอเลี่ยนได้เลยลุงลุงมีอาวุธไหมเนี่ย
มีนี่เอาไปนี่ลุงมีดาบไม้ให้เอาไปนี่เอ้ยไม่ใช่ดาบไม้ดาบหินนี่อ่ะเอาไปนี่อ่ะนะชุดเอาไปนี่นะลุงให้ชุดนะ
เฮ้ยลุงลุงไม่ได้ชุดเลยลุงนี่ปืน
เอาไปก่อนนะนี่เดี๋ยวพี่พุ่นจะด่วนสรุปเลยเอาไป
ไปลุงไปปืนพกคนละบอกลุงพร้อมยัง
พร้อมแล้วไปลุย
ลุงเปิดประตูนะ
ไปเลย
ลุงมีคนตายด้วยลุง
ไอ้เจ้ามันยิงข้ามมาก่อน
เบ้งลุงมันมาแล้วลุงเอเลี่ยนเอเลี่ยนลุงเอเลี่ยน
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ลุงมันกำลังไปกินเราลุง
ยิงมันดิ
ยิงอยู่ลุงมันยิงอยู่มันจะกินเรา
ไอ้เดี๋ยวตัวหนึ่งไว้นี่แน่
เฮ้ยลุงฆ่ามัน
ตายซะไอ้สวยงามสวยไม่สวย
ลุงก็ไม่ต่อลุง
ลุงคิดว่าเราไปขึ้นข้างบนแน่ๆเลยนะเหมือนมีลาวาด้วยเว้ยหยดมาเต้งตรงเต้งตรงเนี่ย
ลุงไปลุงไปลุง ลุงเฮ้ยมีกล่องลุงมีกล่อง ลุงทอง
รวยแล้วเว้ยแปลว่าถ้าทุกด่านน่าจะมีกล่องน่าจะมีทองแน่ๆเลยนะแซมมี่นะ
ผมว่าใช่ลุงเฮ้ยเสียงอะไรลุงใครหัวเราะอยู่ข้างบน
ไม่รู้นะเหมือนมนุษย์ดินเลยเว้ย
ลุง เดี๋ยวนี่มัน เฮ้ยเสียงใครคำเฮ้ยมนุษย์ดิน มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะไอ้มาแต่เมื่อไหร่วะ
มาแต่เมื่อไหร่
ถามน่ะนายไม่ต้องมายุ่งหรอก
ลุงยิงทิ้งเลยไหมลุง
ลุงกำลังจะตายแซมมี่
เฮ้ยลุงจับมือผมไว้ลุงจับมือไว้จับมือไว้
ไม่นะแซมมี่ลุงกำลังจะตาย
เฮ้ยลุงจับขึ้นมาขึ้นมาลุงขึ้นมา
โอ้ยลุงกำลังโดนเผา
เฮ้ย
ขอบคุณมากแซมมี่ไม่งั้นลุงเกือบตายแล้วเนี่ย
ไม่ลุง
ทำไมไม่ตายอีกคนนึงล่ะ
เฮ้ยแกปากหมาปากหมายิงยิงยิง
ทำอะไร
ลุงมันไม่เข้าลุง
มันเป็นมนุษย์ดินหรือเปล่าวะเนี่ยฮะยิงไม่เข้าอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ได้ลุงผมไปก่อนนะชึบ
นายจะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนี้ให้ได้ท่านนาย
รู้แล้วไม่ต้องพูดอ่ะ
ตายนะ
รู้แล้ว
แซมมี่เดี๋ยวไป
ลุงตกไปตายแล้วลุง
รู้แล้วนะเมื่อกี้ลุงโดนคนร้อนเลย
ชึบ โอ้ยลุงลุงทำไงดีอ่ะโอ้ยลุงผมกำลังตาย
แซมมี่ รักก่อนนะรัก
เอ้ยดีทำไงเนี่ยดีทำไงอ่ะโอ้ยโอ้ย
ฉันให้พรป่ะ
พรข้อหนึ่งเลยเร็ว
เดี๋ยวนายก็เกิดใหม่เองแหละ
ดีมากดีมาก พอครับ
มา อย่า ไอ้เบื้องหลังกูได้
ดีน้องชาย
ไอ้ชุดวะ
จำไม่คนไอ้ตัวแยมุมเมื่อกี้
กูไม่ให้พรมึงหรอกให้พรตัวเองนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยลุง
โอ้ยรีบมาเร็ว
ฉันน่าจะส่งตัวแกสูงๆกว่านี้จะได้ตกลงมาเจ็บ
เฮ้ยโอ้ยลุงขอยข้อหนึ่งขอยข้อหนึ่งขอยข้อหนึ่งข้อท้าย
งั้น
ได้เร็ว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  ทำไมโดดยากอย่างวะ
ด่านง่ายๆนิดเดียวนายก็แค่
ลุงไปก่อน
ไม่ได้
ไอ้นี่มันพูดเยอะจังวะฮะพูดทั้งวันเลย
ฉันมีหน้าที่มาป่วนประสาทพวกนายนะ
ไอ้พูดมากเว้ยหลบหน่อยโอ้บักห่าเลย
ฮึบไอ้ข้อขอยข้อหนึ่ง
โอ้ยนายนี่สิ้นเปลืองจริงๆนะ
เฮ้ยไปตอนนี้ผมจริงแล้วลุง ฮึบ
ไอ้กาก
ฮึบ เอ้าลุงมันด่าผมอ่ะ
ไอ้ลุงได้ยินนะเมื่อกี้มันด่าผมมันด่าลุงว่าไอ้แก่ด้วยแหละ
<laughs> ยิงไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เอ้จะฆ่าทันที
ฮึบชึบ
<laughs>
ชึบ
ลุงบอกเราไปหาลุงรีบตามมาแซมมี่ลุงระวังลุงไอ้บอกตัวเองเถอะนะไอ้แก่เอ้ยลุงไอ้แก่
ชึบผ่านได้ลุง
สวยงามเว้ยข้างบนนี่อะไรวะเนี่ย
ไปลุงทองลุง
สวยงามสวยงามเก็บไว้เลยนะ
ลุงมันไปไหนแล้วลุงตรงเมื่อกี้ ลุงทำไมกระสุนลุงให้มันผิดมันอ่ะเฮ้ยโทษทีลุง ลุงมันขำอยู่เลย
มันพูดมาเอ้าเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยไปรีบขึ้นไปดีกว่า
ลุงรอผมด้วยลุงไปลุงเดี๋ยวไปลุง
ตามมาเฮ้ย มันขึ้นมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยมนุษย์ดิน
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยนี่ตอบป้าคำถามเหรอ
ใช่แล้ว
คำถาม Minecraft เขียนภาษาไทยแบบไหนถึงจะถูกต้องแบบไหนอ่ะบอกหน่อยดิ
ฉันไม่บอกหรอกนะ
โอ้ยอันนี้มันจะบอกไงลุงคิดว่าป้ายแรกอะนะลุงจะเข้านะ
<laughs> ไอ้ลุงนั่นก็โง่เหมือนกันนะเนี่ย
ให้พอลุงได้ไหมให้ลุงมาเกิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
เสียพลังฉันจริงๆเลย
โอ้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ยขอบคุณมากนะเอาต่อไป Minecraft เขียนแบบไหนถึงต้องลุงประตูสองลุง
ได้เลยนะ action อ่ะ
ขอข้อหนึ่งขอข้อหนึ่งนะขอข้อหนึ่งนะให้ลุงเกิดนะ
พวกนายที่ใช้พลังสิ้นเปลืองจริงๆเลย
มาแล้ว ไปแซมมี่ประตูสาม
Minecraft เขียนภาษาไทยยังไงถูกต้อง Minecraft อันนี้ Minecraft อันนี้ Minecraft ผมว่าอันนี้ถูกลุงเฮ้ยลุงถูกต้องเลยลุง
โอ้ยแล้วลุงตาทำไมต้องสองรอบอะเนี่ย
ไม่รู้อะลุงไปลุงขึ้นบนกันดีกว่าห้องเชื่อลุง
เชื่ออีกแล้วไม่ไหวเลยเว้ยเพราะว่าเราจะเชื่อเป็นตัวอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยควายกระทิง
ลุงเข้ามาลุง
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะลุงเข้ามาเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้แรงง่ายเหมือนกันนะไอ้งูเอ้ยไม่มีอะไรดรอปเลยไปขึ้นบนกันดีกว่า
ลุงอันนี้มีกล่องด้วยลุงไปต่อเฮ้ยมีประตูเหมือนไม่มีประตูเฮ้ยเอ้ามีประตูเฉยเลย
ไปกันต่อเนี่ยฮะ
หาปุ่มเหรอเธอใช่ไหมต้องหาปุ่มเหรอท่านหนู
ก็ตามที่ป้ายบอกไงล่ะ
โอเคลุงไปช่วยหาปุ่มลุง
ได้เลย
ลุงนี่ลุงมานี่ลุงหาตรงนี้ลุงนี่หาตรงนี้หานี้ลุงหาบนนี้ เร็วช่วยหาเลยลุงหาปุ่มหาปุ่มเร็วๆเพราะปุ่มน่าจะอยู่ข้างบนแน่เลยน่าอยู่หายากลุง
น่านี่นะไอ้ดินบอกได้ปุ่มอยู่ไหนไอ้ดิน
ฉันไม่บอกหรอกนะ
เออลุงผมว่าน่าอยู่ยากๆแน่เลยอะลุง ลุงหาแล้วลุงหาเร็ว
ไหนวะ
เออเอ้าลุง
นี่ไงเอ้า มันหลอกควายปะเนี่ยโหปุ่มอยู่แค่นี้เองโว้ยอยู่ใกล้เนี่ยจะหาไม่เจอคนงงไอ้ดินนี่มันหลอกเราแน่เลยวะ
ไม่รู้อะลุงไปลุงฮึบ ลุงมาแล้วลุง
ไอ้อ้าวได้เฉย
ลุง
เดี๋ยวบอกว่าในกล่องมันมีของสมบัติมีเพชร
ลุงเรารวยแล้วลุง
ใช่แล้วไป กลับกันเถอะ
ลุงบ๊ายบาย
แรมี่
<laughs> ไปแล้วลุงฮึบ
โอ้
แม่งโดดไปลงน้ำ
โอ้โหเจ้านายครับนี่คืออะไร
เฮ้ย เจ้บอยนี่คือสิ่งที่เราตามหาแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะบอย
ครับ
พิชิต dungeon ยังไงล่ะมันคือ dungeon บอย
อะไรอีกอะครับ โอ้ dungeon เหรอครับ
มันคือบ้านใช่
คล้ายๆเกมเกมหนึ่งเลยนะครับ
เออไม่ครับ ไปบอย
นี่ ครับ
โอ้ยชุบเป็นไงบอยโคตรเก่งเปล่าเราเก่งมากฉันเก่งไหมบอย
โอ้สุดยอดเลยครับ
ฉันโดดข้ามได้ดีมากบอยชมฉันชมฉันเยอะฉันชอบคนชมท่านบอยดูฮึบเป็นไงเก่งไหมบอย
โอ้สุดยอดเลยครับ
เอ้ยไปบอยจะตกเลยอะบอยโคตรกา บอยบอยนี่ต้องฝึกเยอะบอยดูชึบเป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรเก่งเฮ้ยบอยโอ้โหบอยกากเกินบอยขึ้นมาขึ้นมา
เออ เออ
บอยขึ้นมาทางนี้บอยโอ้เฮ้ยบอยเอ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
บอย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 ข้างหน้ามีมนุษย์ทองด้วยบอย
อีกแล้วเหรอครับ
เร็วเราไปคุยกับเขากันดีกว่า มนุษย์ทองเฮ้ย
สวัสดีฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดินนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับปูพรมก่อนนะฮะ
ไปแล้ว อ๋อปูพงก่อนเฮ้ย
โอ้
นี่ฮะ
บอยเขาไม่ต้อนรับอ่ะบอย
โอ้สุดยอดไปเลยครับ
นี่ฮะ เชิญเชิญฮะ
แน่นอน
เชิญฮะเชิญฮะ
เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนบอกฉันสิบอกฉันหน่อยว่าคือที่ไหนมันคืออะไร
ที่นี่นะฮะก็คือ
อ่า
ดันเจียนเพชรนะฮะเพื่อที่จะให้
โอ้ dungeon
คนมา พิชิตฮะ
อ่าฮะแล้วไงต่อแล้วไปพิชิตแล้วได้ของรางวัลไหมครับหรือยังไงฮะ
ได้ฮะ
โอ้ขอบคุณมากแล้วไปเลยได้ไหมครับ
ได้ฮะเดี๋ยวจะติดตามฮะ
อันนี้คือสำหรับคนรวยใช่ไหมเนี่ย โอ้นั่นคนจน
ใช่ฮะ
โอ้
แน่เลยอ่ะบอย
โอ้ดูไม่มีราคาเลยฝั่งนู้น
ใช่ครับที่นี่เป็นของคนรวยใช่ไหมเจ้าหนู
ใช่แล้วฮะ
ไปบอย let's go ฮึบ
ได้เลยครับ โอ้
เข้ามาบอย เข้ามาเจ้าตามมา ในกล่องมีอะไรอ่ะบอยโอ้โห
โอ้
เฉยๆนะมันก็แค่เงินอ่ะนะ ไปขึ้นกันดีกว่าไป
ครับ
ตามมา อุ้ยบอย มันต้องมีกุญแจแหละบอยเข้าไม่ได้
อะไรครับ กุญแจ อ้าว
กดไปเลยฮะ
มึงอะบอย <laughs> มันต้องมีกุญแจ ปิด
อ้าว
บอย
หยุดเลยฮะตรงนั้นมันต้องใช้กุญแจ
ตรงนี้มันต้องมีกุญแจเหรอ
อ๋อกุญแจเหรอครับ
ฮะ
นี่ไงกล่องแน่เลยบอยเร็วเธอตามหาเลยบอย เร็วตรงนี้มีแต่ทองมีแต่ทองมีแต่เพชรฉันไม่ต้องการอ่ะ
อ๋อนี่ไงครับเจอแล้วครับเจอครับ
ไหนออกมาฉันไปบอยตามมา
กล่องนี้ครับกล่องนี้
นี่ไงเปิดประตู
เจ้าบล็อกตามมานะ
เรียบร้อย ตามมาตามมาไม่ต้องปิดหรอกบอยโอ้โห นี่เราต้องโดดเลยเนี่ยใช่ไหมเจ้าหนู
ใช่แล้วฮะ
บอยไปก่อนเลย
มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ
โดดนี่เหรอครับ
เอางี้ถ้าพวกฉันไม่ใช่ลาวาถ้าพวกฉันตกเนี่ยฉันขอพรแบบว่าแบบขอเกิดใหม่ได้ไหมฉันตกลาวาอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ
ได้ฮะ
ใช่ครับ
ไปแล้วบอยตามมาฮึบพอเข้าไปบอยเดี๋ยวตกลาวา
ไม่ตกหรอกครับเจ้านาย
ฮึบ ฮึบ
ดึงดึงดึง
ฮึบ ฮึบ โอ๊ยโอ๊ยขอพรหน่อยขอพรหน่อยขอพร
พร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 ครับพร
ไม่เราเลิก <laughs> Action โอ้ย
<laughs> โอ้
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากเจ้าหนูขอบคุณมาก
โอ้เจ้านาย โอ้นี่คือควันอะไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ครับเจ้านาย
ฮะยินดีฮะ
บอย เอาควันเลือดควันเลือดตามมาบอยฮึบฮึบ
หอมเหลือเกิน จุ๊บจุ๊บ
ฮึบ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหไกลขึ้นเรื่อยๆบอยดูดิพยายามไกลขึ้นเรื่อยๆฮึบโอ้ย
โอ้ทำไมมัน โอ้
บอยไม่นะ บอย เอ้ยฝากด้วยนะบล็อกทอง บล็อกทองฉันฝากด้วยบอยขึ้นมาเร็ว
โอ้ โอ้เจ้านายผมมาแล้ว
ปึ๊บปึ๊บบอยขึ้นมาบอยเร็วฉันรอบอยขึ้นมาสวยค่อยๆโดดค่อยๆโดดอย่ารีบอย่ารีบ
เออ เออ
ค่อยๆโดดสวย
โอ้
โอ้ยบอยโอ้ยอ้อ
โอ้
บอยนายเป็นอะไรของนายอ่ะ เจ้าทองฉันฝากด้วยฉันฝากด้วย
โอ้ เสียงผมเปลี่ยนเลย
ยินดีฮะ
ตามมาเลยก็ได้เจ้าทองตามมาเลยขึ้นมาเลยโดดตามมา
เฮ้ยผมไม่เก่งเจ้านาย
เอา ผีทอง ผีบล็อกทอง
เจ้านาย
จะ ดึงแบบพาเขาขึ้นมาที่นี่ได้ไหมอ่ะเจ้าทอง เฮ้ย
ยินดีฮะ
เฮ้ยขอบคุณมากไป เจ้าบอยห้องต่อไป เฮ้ย ฉันขออาวุธหน่อยดิฉันคิดว่าประตูต่อไปน่าจะมีคนแน่เลยน่ามีตัวอะไรแน่เลยอ่ะขออาวุธหน่อย
อาวุธเหรอ อ๋ออันไหนดีครับมีสกอร์มีเอ็ม
เอาสกาดีกว่าฉันชอบสกา
อันนี้ครับนี่ครับ
งั้นหัว
นี่
มาเอามา มีชุดไหมมีชุดไหมโชว์ชุดเพชรหน่อย
นี่ครับเตรียมมาแล้วครับ
ขอบคุณมากเจ้าบอยเจ้าทองเอาเปล่าเจ้าทอง เอาเปล่า เอาชุดเปล่า
อ้าว
เอาอันนี้ไปกินแล้วกันนะเอาไม่อยู่อ่ะเงียบอ่ะ เงียบเฉยเอา
เจ้าทอง
เจ้าทองไป
ผมเปิดเลยครับเฮ้ยหยุด
ขอบคุณฮะ
เฮ้ยย่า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 
เอา ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโทษที
วันนี้คืออะไร
อันไหนราคาแพงกว่ากันเขาบอก
ผมว่าอันนี้นะครับ
มันเขียนว่า100,000ตรงนี้100,000อันนี้1,500,000อ่ะบอยลองกดดิ บอยลองกดอันนู้นอันนู้นเอา
โอ้
เฮ้ยเจ้าทองไปดึงเขาลงมาหน่อยดิเจ้าทอง
ได้ฮะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเจ้าทองอ่ะเจ้าบอยกดอันนี้สินี่ราคาแพงกว่าไม่ใช่หรอมันตัวเลขเยอะกว่า
ว้า
ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อ มันเป็นสกุลบาทนี่1,500,000 บาทตัวบีอ่ะอันนี้คือ1,100,000 ดอลลาร์100,000 ดอลลาร์เท่ากับ200,000ไอ้2,900,000 บาท
โอ
อันนี้แพงก้ว่าไปเลยเจ้าบอยเจอกัน
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยยักษ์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 เจ้าบอยยักษ์
โอ้
ยักษ์ยักษ์
เออเออ
สวย เบ้งเบ้งสวยกล่องคืออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยทีนี้มีปุ่มด้วยเจ้าบอยมีปุ่ม
อ๋อ อ๋อไว้ทำอะไรครับเจ้านาย
ไม่รู้สิเฮ้ยเฮ้ยที่นี่เห็นมุมจากมุมสูงด้วยดูดิ
นี่ฮะ
เจ้านายครับ
ไหนเขาแปะเหรอ
ใช่แล้วฮะ
อ้าว
เฮ้ยเจ้าบอยไปกระโดดดิเจ้าบอยโอ้ยเพชร
โอ้โอ้
ฉันเก็บละฉันเก็บเลยกันโอเคเรียบร้อยเก็บเพชรมา
อ้าว โอ้ครับผม
หุ้ยฟ้าผ่า
โอ้
ไปเฮ้ยเจ้าทองบินได้ไงขออยากฉันอยากบินด้วยจังไปเจ้าบอยตามมาชึบชึบชึบ
สู้ๆนะฮะ
ชึบ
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 โอ้ยโอ้
ชึบ ชึบ
โอเครอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยผิดทางนี่ว่าเอ้าจะถอยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
ผมช่วยเจ้านายฮะ
เฮ้ย ฉันโดดได้ฉันโดดได้ไม่เป็นไรฉันโดดได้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 พอแล้วฉันจะตายแล้วขอร้องอย่า
เจ้านายเป็นไรไหมครับ
ขอโทษฮะ
ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เจ้าทองรอแป๊บนึงเอ้ยเจ้าบอยรอแป๊บนึงเจ้าทองด้วยรอแป๊บนึงเช็คกันขึ้นไป เฮ้ยอันนี้มันโดดง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ยากเลยฮึบฮึบ
ทำไมเมื่อกี้มันยากกว่าครับ
ฮึบ ไม่รู้สิ
อ๋อโอ
โอ้ยถึง้แล้ว ว้าวนี่มัน้สวรรค์ชัดๆเลยนี่หว่าเฟอร์นิเจอร์ครบ
โอ โอ
ยินดีด้วย
พร้อม
้
ฮะ
จะผ่านแล้วเหรอเจ้าบอยเอ้ยเจ้าทองอุ้ย
ใช่แล้ว
นี่คือ
โอ้
ฮะ
ทั้งบ้านนี้เป็นของเราหมดเลยปะเนี่ย
ผมอยู่แผนกนี้นะครับ
ใช่แล้วฮะ
โอ้โหเจ้าบอยทำอาหารฉันกินสิ
ได้ครับ
โอ้ยเจ้าทองเอางี้ ฉันขอพรอีกข้อหนึ่งได้ไหมข้อสุดท้าย
ฮะ
แกจงมาเป็นลูกน้องของฉันซะแล้วก็เลิกมาเฝ้าที่นี่ซะเลิกเฝ้า dungeon แล้วมาเป็นลูกน้องของฉันได้ไหมคอยติดตามฉันตลอดชีวิตได้ไหมฉันพิชิต dungeon แล้ว โอเคเปล่า
ได้ฮะ
ดีมากโอ้ยเด็กดี้
โอ
เจ้าบอยเรามีลูกน้องเพิ่มแล้วลูกน้องทำอาหารฉันกินที่ฉันอยากดูทีวี
วันนี้หมด
เฮ้ย ที่บ้านนี้ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปคนรวย vs คนจนในฉบับแบบบ้านสูงสูงบ้านโคตรสูงนี่นะครับบ้านสูงคนรวยไปทำบ้านสูงคนจนนี่นะครับทุกคนเนี่ยชอบคนรวยหรือคนจนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกด
สวัสดีครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องไซโคนปา RAF4EL แล้วก็น้องจ้าไฟโรที่มาช่วยแสดงวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องสองช่องนี้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับ
ถ้าอยากทำอะไรต่อติดคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายจ้า
ครับ ครับ